Kita goyang lagi bro.
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม IRUNA ออนไลน์เซิร์ฟไทยนะ อยู่กับผมมาอาจารย์โซเมากาวคนเดิมมาครับผมอ่าแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับของนะครับของอาชีพนักพรตสายตี auto นะครับ เป็นเซตเวเลโนเหมือนเดิมนะครับ มาอัปเดตนะฮะซึ่งจริงๆมันก็คล้ายเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะฮะว่าให้อัปเดตหน่อยใช้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกันเลยนะฮะเริ่มกันที่เซต buff กันเลยนะครับเซต buff ก็คือเซตตีให้ติดพิษนะฮะผมก็จะเป็นใช้เป็น Dragon Claw นะครับเพื่อที่จะเอาเปอร์เซ็นต์ auto นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เลือดไปด้วยนะครับเอ่อจริงๆดาวมันควรจะเป็นดาว auto เวลสองนะครับแต่ผมยังหาไม่ครบนะฮะเห็นไหมฮะผมก็ยังไม่ได้ full นะครับยังมีแค่เวลหนึ่งอยู่เลยก็ใช้เป็นดาวหลบหลีกก็ได้ที่จริงมันควรจะเป็นเวลห้านะครับแต่ผมย้ายไปย้ายมาก็แตกฮะ <laughs> นะครับก็ใช้เป็นคู่อื่นก็ได้แล้วก็ยัดเป็นหินบอสบอสตัวนี้ก็ได้นะครับจริงๆมันใช้ได้หลากหลายมากเลยนะครับไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับนะแค่บอกว่าจุดประสงค์ของเราก็คือเน้นเอาตัวรอดแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ auto นะครับของเซตนี้นะฮะชุดก็จะเป็นชุดอีลานะครับเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ auto ล้วนๆเลยฮะแล้วก็นะนั่นแหละฮะเปอร์เซ็นต์ auto ล้วนๆเสริมก็จะเป็นออริเอ่อหูเอลนะครับหูเอลนะยัดเป็นดาว auto นะฮะแล้วก็ลูดอฟนะครับเพื่อเพื่อเพิ่มแบบเปอร์เซ็นต์ auto นะครับแล้วก็เพิ่มเลือดด้วยนะฮะหูเอลก็ตีแล้วก็ได้อัตราหลบเพิ่มนะครับเสริมอีกอันหนึ่งเป็นดาวก็เป็นดาว auto เวลห้านะฮะก็ได้ไอเซตนี้จะจะได้ติดพิษด้วยได้ buff หลบด้วยนะฮะ buff หลบสิบวินะฮะเออนั่นแหละแหวนก็จะเป็นอโคนิดัมนะฮะ def หนึ่งนะยัดเป็นเทรอนนะฮะก็เหตุผลก็ไม่มีอะไรฮะมันก็มันมีติดคลังอยู่ก็จับมายัดใส่นะครับไอแหวนนี้นะครับเมื่อโจมตีแล้วแล้วมันจะทำให้เราติดพิษนะครับ option เหมือนกับบูเมเมกีฟนะฮะแต่ว่าแหวนนี้มันจะมีเปอร์เซ็นต์ auto เพิ่มมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คิดว่าดีกว่านะครับ drop ได้จากชั้นใต้ดินนะฮะแล้วก็เซตต่อไปเซตเซตตีพิษแล้วก็จะเป็นเซต auto เลยฮะนี่เซตเซต auto เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดมากันที่ Dragon Claw นะ Dragon Claw เหมือนเดิมนะฮะดาวหลบนะอีลานะครับอีลาเหมือนเดิมเสริมก็จะเป็น Sector Gift นะครับ Sector Gift เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ว่าแค่อัพเฉยๆอ่ะเออเนี่ยเหมือนเดิมเลยเนี่ยมูลรู้เป็นดาวกายภาพคงที่เวลห้านะครับซึ่งตอนนั้นมันก็แปดเดือนกว่าเนาะเออมันก็คงจะเปลี่ยนไปเยอะอะ <laughs> แล้วก็เซต buff นะฮะอ่าเซต buff เนี่ยฮะเซต buff อู้แหลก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 เซต buff เซต buff แล้ววันนี้ผมก็จะแถมๆนะครับสอนการวิธีการลงบอสด้วยนะครับแบบ ง่ายๆ ชิวๆนะครับ จริงก็ไม่ชิวเท่าไหร่แหละ <laughs> ก็เป็นคู่อะไรก็ได้นะฮะ สองรูนะครับ ยัดเป็นคากันแล้วก็ดาวเย็นตัวนะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมนะ เป็นปีกมังกรนะฮะ เหมือนเดิม จริงๆแล้วมันใกล้จะมีเสริมอีกอย่างหนึ่งอะที่มันจะมาแทนตัวเนี้ย เดี๋ยวรอดูอีกอีกทีอันผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับนะ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็คงได้เปลี่ยนอีกทีแหละไอ้ตัวเนี้ย ก็เป็นเย็นตัวเหมือนเดิมนะฮะ แหวนดอกตุ้มนะฮะ ยัดล็อตซ้ำนะครับ โอเค เหลืออะไรอีกทีเนี้ย เซตต้านโดนสลบตอนตอนเราโดนเอ่อลบ buff หรืออะไรต่างๆนานาก็สามารถกดเซตนี้ได้เพื่อที่ที่จะให้เราเอาตัวรอดนะครับ ของก็เนี่ยฮะธรรมดานะครับปกติธรรมดา อันเนี้ย def max ฮะ ดาวลบลีก แค่เอาตัวรอดก็พอนะครับ จริงๆ ตรงนี้จะเป็นโล่ mini boss นะครับ หรือว่าโล่โล่สลบอ่ะโล่ม่วงๆอ่ะ แต่ว่ามันยังไม่เข้านะครับ ก็ใช้เป็นไอ้นี่ไปก่อนก็ได้นะครับ ชิวๆนะฮะอ่าดาวลดทวน แหวนอีจิตลิงนะ ประมาณนั้นได้ต้านเวทนะครับ ก็เหลืออะไรอีกหมดแล้ว เอ้ย status เนี่ยฮะ status นะ เหมือนเดิมตัน อันนี้ลงลงลงเลยไปสีก่อนว่าจะลง ว่าจะลงวิทย์แค่ร้อยนะครับ เห็นสีก็เหมือนเดิม เออไม่เหมือนเดิมดิ เนี่ยประมาณนี้ครับ เซิร์กเซาโลผู้พิทักษ์นักผจญภัยโคดันนะครับ หน้าสองก็ไม่มีอะไรยังทำไม่เสร็จด้วยหน้าสองนะ โอเค แล้วก็ตัดเสริม ไม่ได้ลงอันนี้วิ่งในยังไม่กดนะมีแค่นี้ครับ แล้วก็เรามาดูวิธีการตีบอสกันเลยดีกว่านะก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกกันก่อนนะบอสนี่มัน drop มัน drop ไอเนี้ยฮะชุดเนี้ยน่าจะเป็นชุดของพาลาดินมั้งนะแล้วก็หินนะหินมันนี่ฮะหิน auto นะฮะเป็นไงเป็นไงดีสุดๆนะฮะลงไปสามกองฟึ่งพึ่งก็ต่อไปจะเป็นการรีวิวการฟาร์มบอสนะครับ ก่อนหนึ่งก็ต้องกดเซต เอ็ม พี นะกด set buff แล้วก็ buff ไปก่อนนะ buff ไปก่อน วิธีการเข้าไปตีนะครับ ก็กด set buff พิษนะฮะตีกด set auto บอสนี่เป็นบอสไร้ธาตุนะครับ ก็ใช้คู่ตามธาตุนะครับ ก็ใช้เป็นสนิทคอนะครับ นี่ฮะสนิทคอนะครับ ยัดเป็นดาว auto นะฮะหินอย่างนี้เลยนะครับนะ buff ปกติเลยนะครับ บอสนี่มันจะมีการล้าง buff ด้วยนะครับมาตีให้ติดพิษนะฮะสลับเป็นเซต auto นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคู่ไร้ธาตุนะฮะตีตีดูจังหวะที่มันล้าง buff โอเคล้างแล้วกดเซต เอ็ม พี หนึ่งนะฮะแล้วก็ตีใหม่นะครับนี่ฮะปั๊บปั๊บบอสใกล้ตายนะครับ กดแหวนนะฮะแค่นี้ฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ หรือถ้าใครกดอ่า เอ็ม พี แล้วก็ buff ตัวนี้ไม่ทันนะครับ ก็ กดตีไปก่อนนะครับ ให้ mana มันเหลือศูนย์นะครับ ให้บอสมันกิน mana ไปก่อนนะฮะ แล้วก็กด ยา mana แล้วก็กด เอ็ม พี แล้วก็กด เนี่ย buff นะฮะ ก็จะได้เหมือนกันนะครับ บอสนี้มันจะมีพิษด้วยนะครับ ความแรงอยู่ที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับ ถ้าไม่อยากเสี่ยงโดนแบบโดนพิษตายนะครับ ก็พก เอ่อยาแก้พิษไว้ไว้ด้วยนะครับ ยาแก้พิษนะฮะ เนี่ยฮะ ปกติเลยนะครับ ถ้าใครตาดีๆแบบพลิ้วๆหน่อยไม่อยากพกยาแก้พิษก็กดพิษทับพิษเลยก็ได้ครับ กดตีพิษแล้วก็ตีนะฮะ ให้มันจากพิษของบอสกลายเป็นพิษของเราฮะ เออ งงกันไหม เคยสอนไปหลายทีแล้วคุณผู้ชมนะ โอเค ตีให้ดูอีกสักรอบนะ อ่ะ ดู เดี๋ยวนี้ผมจะดูวิธีการแบบว่านั่นนะฮะ สมมติกดไม่ทันเนี่ย นี่ ประมาณนี้เลย นะ สมมุติเนี่ยเราแก้เราแก้พิษไม่ทันพิษข้างบนมันก็จะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คือถ้ามันเลย สามสิบ ไปคือพิษของบอสแล้วนะครับ ก็แก้ไปอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูตามธาตุของบอสด้วยนะครับ บอสนี้เป็นบอสไร้ธาตุนะครับ ผมจึงใช้เป็นสนิทคอนะครับ ถ้าเป็นบอสแสงก็ใช้เป็นดราก้อนคอตีไปเลยนะครับ เพราะว่านี่มันเป็นธาตุมืดนะครับ ถ้าเป็นบอสไฟนะครับ ก็ใช้คู่น้ำไปเลยนะครับ คู่น้ำตัวนี้นะฮะ มี auto ที่เป็นกายภาพคูณสามนะครับ แรงมากๆ ดีกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเก็บสะสมไปเฉยนะครับ ไม่เกี่ยวนะฮะ ส่วนถ้าเป็นธาตุอื่นนะครับ ผมจะใช้เป็นเชโดโลอย่างเดียวเลยนะครับ ก็อัพเรียบร้อยดาว auto เวลสองนะครับ ซึ่งถ้าใครมีงบนะครับ จะใช้เป็นเจอธาตุดินจะใช้เป็นคู่ไฟก็ได้นะครับ เจอ เอ่อธาตุน้ำจะใช้เป็นธาตุคู่สายฟ้าก็ได้นะครับ มันก็มีให้เลือกอยู่มากมายหลายคู่นะครับ แต่ผมว่า ก็ผมไม่มีงบด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็ เอ่อใช้เป็นคู่นี้ผมว่ามันเหมาะดีนะครับ หินพิษสามเม็ดนะครับ ถ้าเออหินพิษเราเราใส่เป็นสี่เม็ดนะครับ ถ้า คือแบบเปอร์เซ็นต์ auto อะครับ มันจำเป็นนะฮะ คือคู่อย่างอื่นมันไม่มีเปอร์เซ็นต์ auto ให้อะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าคู่นี้นะมีนะ คู่นี้นะมี แล้วก็คู่นี้ก็มีนะครับ แล้วก็ คู่สนิทคอถึงมันจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ auto ให้ แต่มันมีอ่า off นะครับ ซึ่งถ้าเป็นโพสมันจะบวกเปอร์เซ็นต์ cell break อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเรารับได้นะครับนะ ไม่มีเปอร์เซ็นต์ auto ไม่เป็นไร แต่มีเปอร์เซ็นต์ cell break รับได้ โอเค ก็ที่จำเป็นก็จะมีประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สำหรับผมนะครับ ความคิดส่วนตัวนะครับ สาม นะครับ แล้วก็ สี่ ห้า นะฮะ หก ประมาณนี้นะครับ ที่จำเป็นนะฮะ อันนี้ด้วย อันนี้ก็จำเป็นนะ ก็ มาแบบฉบับเร็วรวดเร็วไปเร็วไปไวนะครับ ก็คงจะหมดแล้วนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะครับ ก็ ยังขาดอีกหลายอย่างเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ ขอให้ happy กับการเล่นนักพรตนะครับ happy happy <laughs> ฟาร์มได้ทุกบอสนะครับ แก้วแก้วไปแล้วฮะ